เราจะข้ามเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไหนครับไปไหนครับ
นะ รอรอเรือก่อนรอเรือก่อน เออนะ พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือฝั่งตรงข้าม โอเค
เรือมาแล้วครับจะได้ขึ้นเรือแล้วครับจะได้นั่งเรือข้ามฟาก ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เรือกำลังมาจะขึ้นนะครับผม จะพากันขึ้นเรือเรือจอดแล้วต้องเรือนิ่งก่อน ก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวในเรือฝั่งตรงข้าม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่นั่งเรือข้าม
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือฝั่งตรงข้าม
ข้ามฟากหรือข้ามฝั่งของแม่น้ำ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือฝั่งตรงข้าม
เพื่อไปกิน
ไปดูไปครับว่าเป็นไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะก็คือ เป็นบรรยากาศและสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่สิ่งที่แปลกสำหรับผมนะแต่แต่คนอื่นผมผมไม่ทราบนะแต่ผมคิดว่าเป็นแปลกมากนะครับผม ก็คือข้ามจาก ตรงท่าน้ำของวัดไร่ขิงนะครับก็ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือ ไปที่เป็น ฝั่งที่เป็นพญานาควัดไร่ขิงตรงข้ามนะคือต้องต้องข้ามเขาเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนนะครับเพื่อไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอร่อยไม่อร่อยก็คือขอได้กินไปก่อนขอได้ชิมไปก่อน นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเข้าสู่ตรงตรงร้านนะร้านที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะมีคนมารอรับนะรอรับให้ให้ขึ้นไปที่ นั่นแหละที่ร้านเขานะครับตัวนี้ นะก็เป็นพื้นไม้นะครับ ก็ขึ้นนะครับตอนนี้กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นนะ ต่อไปนะครับแล้วก็เราก็สั่งกันนะครับครับ
นี่ยัง
ฟังฟังถอย
เขาเขาใส่ขนมถ้วยก่อนบ่
ถอยคุณร้านไม่รับแบงค์พันนั่นน่ะ
จั่งใดล่ะบ่มีแบงค์ร้อย
เอาไปทางร้านไม่รับแบงค์พันไม่ได้ไปวิ่งมาห้ามเรียกเก็บเงิน เพราะเก็บไม่ทัน เรื่องของทางร้านเรื่อง
บรรยากาศ
วันที่จะทำให้ลงไปเรียนทางร้านคนมันหลาย ไม่บวงย่อบ่เลย อะไรแล้วพวกนั้นเนาะ
อืม ตัวนี้ยังนี่คืออะไร
ต้มยำไข่
ต้มยำไข่
หมูต้มยำไข่
หมูต้มยำไข่มีไข่เพิ่มเพิ่ม
yes
ตัวนี้ไม่ใช่เศษเล็ก
เพราะพี่ขายไข่ไม่ได้
ตัวนี้ยังก็เย็นตาโฟ
ใครขายอะไรกินอะไรเลย
ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือขามเรือมากินนี่
อร่อยเนาะ
โอเค
เอา
หมูสเต็ก
ซื้ออย่าง
เออ
แซ่บปะ
แซ่บอยู่อ่ะ
คือมันถ้าเขาส่งสารมันก็มีหนังสือทุกเดือน
เพื่อจิ๋วมันมันส่งสารสองเดือน
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวของใดก็กินได้เลยแม่นบ่
เออ
เออ นี่นั่งเรือไปกินเด้
ฮะ โอ้ย
คือบ่สั่ง
เอาแต่อย่างนี้
มันจะเอาบรรยากาศไหมที่นี่
เอาบรรยากาศ
ข้าวเหนียวอยู่ในรถ
ก็ใส่อันนี้ไว้ที่
เรือก็เอ่อมาข้ามมาทางฝั่ง วัดไร่ขิงนะครับกำลังลงนะครับกำลังลงเรือมาทางวัดไร่ขิง พอดีกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วนะไม่ได้ถ่ายรีวิวในร้านนะก็คือไม่ได้ ขออนุญาตเขานะแต่ถ่ายในในบางส่วน นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับผมนะแต่คนอื่นแต่ว่าไม่แปลกแต่ผมแปลกนะก็คือข้ามเรือ นะข้ามเรือข้ามแม่น้ำนะข้ามฟากไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมครับผม